จุดอ่อนของมือที่สามครับ เขาต้องการให้ คุณกับแฟน นะครับไปหย่ากันครับ แต่ในระหว่างที่คุณกับแฟนยังไม่หย่ากัน นะครับถ้าไม่หย่าเนี่ย คือความทรมานครับ ถ้าคุณกับแฟนไม่หย่ากันคือความทรมานของมือที่สามครับ เพราะอะไรครับ เขาเข้ามาเพื่อเป็นตัวสำรองในช่วงแรกและต้องการเป็นตัวจริงในช่วงหลัง เพราะงั้นเนี่ย step การเดินของมือที่สามมีสาม step นะครับ หนึ่ง open นะครับ ในเรื่องของ ทรัพย์หรือว่าเรื่องของบนเตียงแล้วก็ตามแต่พวกนี้เขาจะ open นะครับเพื่อล่อแฟนของคุณครับนะครับอ่ะ สองครับเขาจะเลือกอยู่นิ่ง เพื่อให้คุณปรี๊ดแตกและสามครับเขาเราเรียกว่าเทคนิคการ trial close ครับ trial close คือการออกหมัดเย็บครับคือการบอกกับแฟนของคุณว่าเออเมื่อไหร่จะเลิกกันนะนะครับตอนนี้ฉันรอไม่ไหวแล้วนะ พ่อของฉันก็เร่งรัดนะพี่ของฉันก็เร่งรัดนะนี่ฉันอุตส่าห์ไม่ใครรู้เลยนะ ว่าคุณเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วมีสามีอยู่แล้วหรือว่ามีเมียอยู่แล้วก็ตามแต่พวกนี้นะครับ ฉันไม่ให้ใครรู้นะถ้าคุณไม่หย่าเดี๋ยวฉันจะเลิกเขาจะออกอาการเร่งรัดครับเพื่อให้ ให้แฟนของเราเนี่ยมาเลิกกับเรา นะครับ เพื่อให้แฟนของเรามาเลิกกับเราครับ แต่ครับในระหว่างที่คุณไม่หย่าเนี่ย คือความทรมานใจที่สุดของมือที่สามครับเพราะมือที่สามต้องการปิดเกมเร็วครับ นะครับคนเป็นมือที่สามไม่ใช่ไม่ต้องการเป็นมือที่สามไปตลอดทั้งชาติหรอกนะครับไม่มีหรอกครับมือที่สามคนไหนที่แบบโอ้รักตำแหน่งการเป็นมือที่สามมากเลยนะครับเกิดมาชาตินี้ชาติหน้าสาธุขอให้ได้เกิดเป็นมือที่สามทุกชาติไปไม่เคยเห็นนะครับนะโอเคไหมครับคือเขาต้องการเป็นหลวงในท้ายที่สุดแล้วครับเขาต้องการมาแทนที่คุณครับ เพราะงั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเป็นจุดอ่อนของคนเป็นหลวงเหมือนกันนะครับพอรู้ว่าแฟนมีมือที่สามเกิดอะไรขึ้นครับ แน่จริงพรุ่งนี้ก็ไปที่อำเภอเลยไหมล่ะนะครับ นัดในอำเภอเลยไหมล่ะนัดปลัดเลยไหมเดี๋ยวไปหย่ากันเลยแน่จริงไปเอาละเว้ยนะครับคือมันไปเข้าทางมือที่สามทันทีครับ มือที่สามก็นั่งอยู่บ้านงงอ้าวไม่ทันอะไรทีน็อกซะแล้วนะครับก็คือคุณไปหย่ากันแล้วครับ เห็นไหมครับ คนเป็นหลวงส่วนใหญ่ก็พอมันมีอาการไปแต่เราคุมสติเราไม่รู้อะครับว่าเราจะต้องแก้ปัญหายังไง นะครับ วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือเราก็ทำไปตามสัญชาตญาณนะครับมีความขุ่นข้องหมองใจมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์เกลียดนะครับแล้วก็มีการประชดประชันด่าท้าเลิกท้าตีท้าต่อยท้าหย่าแล้วก็ตามแต่พวกนี้ครับคือมันไปเข้าเกมของมือที่สามหมดเลยครับ จริงๆคือเขาอะไม่สบายใจที่คุณไม่หย่าแต่คุณคนเป็นหลวงกลับไปเร่ง นะครับ การหย่ากับแฟนครับ นะครับแน่จริงก็เลิกกันไหมล่ะถ้าแน่จริงคุณก็เลือกมาเลยนะครับเห็นไหมครับคือถ้าบอกให้เขาเลือกแบบนั้นเขาก็ต้องเลือกมือที่สามถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะแฟนอยู่กับเรามาก่อนหน้านี้มันมีปัญหาหลายอย่างสะสมกันมาครับ ที่ต่างบางทีนะครับบางเคสเช่น เอาชนะซึ่งกันและกันมาโดยตลอดหรือมีเอ่อเรื่องของพ่อแม่ของเขาพ่อแม่ของเราก็ถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องของการเงินก็มีการถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องของบนเตียงเรื่องของอะไรก็ตามแต่พวกนี้นะครับมันก็มีการถกเถียงกันมาโดยตลอดคือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันสะสมซึ่งปัญหาที่ไม่เคยเคลียร์ใจไม่เคยแก้นะครับต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะซึ่งกันและกันมาเป็นเวลานาน วันหนึ่งแฟนรู้สึกว่าเออไม่ไหวนะครับผมก็อยากที่จะมีใหม่นะครับหรือว่าอยากที่จะมีชีวิตใหม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกอึดอัดอะไรก็ตามแต่ด้วยเหตุผลนานาประการ นะครับ คราวนี้พอเราบอกว่าเออแน่จริงก็เลือกเลือกมาเลยเงี้ย เขาเลือกใครครับเขาต้องเลือกมือที่สาม แต่ภาระพันธะหนี้สินเรื่องลูกเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับเรื่องเงินกู้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เวรกรรมตกอยู่ที่เราคนเดียวครับนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาไม่ได้ครับแต่เราต้องใช้ความรู้ที่เหนือกว่าในการแก้ปัญหาครับ นะครับ โอเคไหมครับนะ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพัน เก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ